สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับทิพย์อีกแล้วนะคะ กับช่องทิพนี่สวยสั่งได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะทิพย์ก็มีสูตรดูแลผิวหน้ามาฝากอีกเหมือนเดิมค่ะ เป็นสูตรรักษาฝ้ากระ จุดด่างดำด้วยวิธีธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นฝ้าเลือด ฝ้าแดด ฝ้าลม สิวเสี้ยน สิวอุดตัน สิวหัวช้าง สิวอักเสบนะคะหรือกระทั่งใบหน้าหมองคล้ำ หรือใบหน้าแพ้สารสเตียรอยด์แพ้ครีมนะคะ สูตรนี้ก็คือใช้ได้ผลเหมือนกัน ทิพย์ก็เคยใช้กับตัวเองมาแล้วนะคะ เป็นสูตรที่ส่วนผสมและขั้นตอนการทำน้อยมากๆค่ะ แต่อย่าลืมนะคะว่าทุกคนต้องดูให้เหมาะสมกับผิวหน้าของตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าผิวหน้าเราต่างกันนะคะ หน้าเราจะสวยหรือไม่สวยนะคะ ขึ้นอยู่กับความสม่ำเสมอ ความใส่ใจ ความขยันในการดูแลผิวหน้านะคะ เพราะว่าวิธีการรักษาแบบธรรมชาติ เราต้องใช้เวลานิดนึงและก็ใจเย็นนิดนึง แต่ก็คือได้ผลชัวร์แน่นอนค่ะ สูตรนี้ก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ขั้นตอนการทำก็ง่าย วัตถุดิบก็หาได้ง่ายๆอีกเหมือนเดิมนะคะ สูตรนี้ก็คือ ผงพอกหน้าสมุนไพรฤทธิ์เย็น ผสมกับมะนาวค่ะ ก่อนที่จะไปดูขั้นตอนและวิธีการทำ เดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติกันก่อนดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมตัวแรกก็คือสมุนไพรฤทธิ์เย็นค่ะ ในสมุนไพรฤทธิ์เย็นจะประกอบไปด้วยว่านนางคำ ซึ่งเป็นพญาว่าน มีคุณสมบัติเหนือกว่าว่านอื่นๆ เกี่ยวกับเรื่องผิวพรรณ ช่วยกระทุ้งพิษต่างๆในร่างกาย ลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำค่ะ ส่วนผสมตัวต่อไปก็คือขมิ้นชันค่ะ ช่วยบรรเทาอาการอักเสบของผิว ต่อต้านเชื้อไวรัส เชื้อรา เชื้อแบคทีเรีย และยังช่วยสมานแผลด้วยค่ะ ส่วนผสมตัวต่อไปก็คือดินสอพอง จะช่วยรักษาสิว ลดผดผื่นคันค่ะ ส่วนผสมตัวสุดท้ายก็คือใบยะนางค่ะ จะช่วยบำรุงฟื้นฟูเซลล์ บำรุงผม บำรุงผิวพรรณ ลดริ้วรอยต่างๆ แล้วยังช่วยชะลอความชราด้วยค่ะ ส่วนผสมตัวต่อไปก็คือมะนาว ในมะนาวจะมีวิตามินซี ช่วยกระตุ้นในการผลัดเซลล์ผิว ลดฝ้า กระ จุดด่างดำ ทำให้หน้าขาวกระจ่างใสยิ่งขึ้น แล้วยังช่วยลดเลือนริ้วรอยสิว รอยแผลเป็นอีกด้วยค่ะ เรามาดูขั้นตอนการทำกันค่ะ ตักผงพอกหน้าสมุนไพรฤทธิ์เย็น หนึ่งช้อนชา หรือกะตามปริมาณที่เราต้องการจะใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็หั่นมะนาวครึ่งซีกค่ะ แกะเม็ดออกให้เรียบร้อยนะคะ แล้วบีบมะนาวใส่ลงไปในส่วนผสมค่ะ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำนิดหน่อยนะคะ แล้วก็คนๆให้เข้ากันดีนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ เรามาพอกหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ ทาผงพอกหน้าสมุนไพรฤทธิ์เย็นให้ทั่วใบหน้านะคะ แล้วก็นวดขัดเบาๆ นวดไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้สิวฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆจางหายไปนะคะ ทิ้งไว้ สามสิบ นาที แล้วเราก็จะล้างออกด้วยน้ำเย็นเหมือนเดิมนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ ควรทำเวลาตอนเย็น ทำอาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้ง อย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ทิพย์คงต้องไปแล้วค่ะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทิพย์ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ